สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับราคายางพาราเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นราคาตลาดกลางยางพารานะคะ ประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบสองบาท แปดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงานค่ะ ต่อมานะคะ เป็นประกาศราคาเปิดตลาดประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ ห้าสิบสาม บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลางอยู่ที่ ห้าสิบหก บาท สามสิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และสุดท้ายยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลางวันนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า บาท ห้าสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็คือเป็นราคากลางของยางพาราวันนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากสำนักงานตลาดกลางยางพารา จังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทยที่มีข้อมูล ราคายางพารามาแจ้งให้ทราบทุกวันเลยนะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ราคายางนะคะ ก็ผันผวน ผวนก็คือลดลงนะคะ ช่วงนี้ยังไงก็เอาใจช่วยทุกท่านเช่นเคยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ราคายางท้องถิ่นยางก้อนถ้วย เป็นจะเป็นยางก้อนถ้วยน้ำยางสดขี้ยางหรือว่ายางแผ่น ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะว่าราคาเท่าไหร่กันบ้างสำหรับวันนี้ค่ะ